ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรบุญยัง นวลแสงสี กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรกรกฎ เหมสถาปัตย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล และจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชนม์ คือกัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ กัลยาณมิตร Nanthana Nicol และกัลยาณมิตรประภาพร ธิกุล พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นคณะสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมงคล อภิมังคโล เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ